อันนี้ขวางทางบ่ ไม่เอาไปไหนให้ออกข้างนอก เจ้าของหมายเลขทะเบียนรถเก๋งโตโยต้า หมายเลขทะเบียนงองูทอทง หกเก้าเจ็ดนะครับหกเก้าเจ็ด นครราชสีมาสีดำยึดไต้ หมบักม่วงขยับออกจากบาทเด้อ ด่วนเลยนะครับด่วนเลย ปกติแล้วเขาเสือรถเข้ามาสู่พิธีเหมือนทุกขั้นแต่ว่าด้วยมือนี้มันมีเต็นท์ที่เขาสิเตรียม งาน กินเลี้ยงมือแรง ก็เลยเข้ามาบ่ได้เลยขออนุญาตใส่เป็นพื้นที่ ตั้งพอวัน กระซอยพิธี เป็นแต่แล้วท่านบ่หรอวะเออผูกซ้ำนั่นก็ได้เอาซ้ำนั่นละเอาผูกเราดึงไปหมองไหม
ว่ากระเทยประท้วงแบบสุดยอดแห้งแม่
ใส่ ขึ้นยุติ ผูกแล้วถือว่าเป็นเวทีแล้ว
ตกมาปีนี้เป็นกระเทย
เออแล้วก็อ้อมอ้อมไปอ้อมอ้อมรถทุกขั้น ไปทั้งศาลพระพรหมศาลพระภูมิเฮาออกไปทั้งพุ่น หรือเดินรอบทีเท่เดียวเลยก็ได้เพราะวันเอาไปมันออกทีเขาเลย มันยังจบเพื่อเดียว เอาไปทั้งพุ่นเอาไปทั้งพุ่นนั่นนั่นไปพี่เจ๊กไปยกตัวนั้นมายกพันมา พันใหญ่มา มันมาสำเร็จลูกให้มัน ว่าแต่มันฝ่าเปิด เอาจัดเก้าอี้ใส่กันเฮาหาหมองนั่ง เอาเลือกเอาใส่ก็คืออย่าให้มันขาดเป็นใบ เออว่าไปไกลไปไหนก็ได้เพราะวัน ตัดออกเลยก็ได้ตัดออกแล้วก็เข้าไปทั้งไปทั้งทั้งห้านพระไป ทั้งหอพระอายุมาตรงนี้
เอ้า เอ้า มาพอดี อุ้ย เอามา
โอเคมองกล้องหนึ่ง YouTube ครับนี่
ย้อนไหมถ่ายไปเลย
YouTube YouTube
ย้อนแสงไหม ถ่ายไปเลย
YouTube อะเอ หนึ่งสอง
เอาตั้ง
อันนี้ เราเขียนไปซื้อ
มืดมืดซอตรงไหน
เอา มันย้อน
มันย้อน
เฉียงฝั่งนี้ไหม
อันนี้ในกระดาษนั่น
เฉียงฝั่งนี้ใช่ไหม เอา
หาปากกาอยู่ปากกาแต่ไอ้ที่เสียคนหนึ่งมันเอง
เดี๋ยวนะ โอเค YouTube
เออถือมาถือมา
อ่ามองกล้องครับหนึ่งสอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาขยับไปอีกแล้วพานใหญ่มา
ไปข้างหลังดีกว่าข้างหลังมันน่าจะกว้าง
จ๊ะเอ๋
ยังไม่ขยับมา
กำลังเหลียวเบิ่งอยู่ว่าคุณคุ้นหลายแก มาแล้วพี่
เออพวกกระจายเอาไปเบิ้ล เออยืนหันมาอย่างนี้แหละเพราะมันย้อนแสง ได้ครับ อันนี้รูปนี้ก่อนนะครับ
มาโชเฟอร์โชเฟอร์มาเร็วของรถใหญ่รถบรรทุกแต่ละขั้นเขียนมา
หนึ่งสอง ทางตรงรูปนี้นะครับ
mini heart ด้วยก็ mini heart
มองกล้องนี้ก่อนนะหนึ่งสอง อุ๋งอิงขยับหน้าขึ้นเอียงนิดนึงลูกตาดำโอเคหนึ่งสอง โอเคครับ
อุ้ยบนหัวใจพอ
ก็ขอขอ
สวัสดีครับ
ต้องไปเอาสิบดับแล้วต้องไปเอาสิบเจ็ด
ไม่ไม่ต้องกดตรงนี้
ขอไม่นะครับ ขอภาพหนึ่งไหม
โอ้ยขอทายไปแล้ว ขอเอาขอภาพเอาน้ำผู้ใดเราขอน้ำตรงน้ำยังไป
เอาว่าโจซอนรถกับแม่แม่เข้าไปที่ หอพระหอพระ
มาถ่ายกับย่าหน่อย
เอาเพื่อจะเอาขันน้ำมันต์ เอาเห็นน้ำมันต์เอาขันมาให้
เข้าไปหอพระครับ
ย่ามองกล้องหนึ่งสอง
ถวายถวายเพี้ยนถวายเพี้ยน
บ้าเตรียมตัวไป
เอาขันเอาขันบ้าให้ปูแล้วสิ
ลากอ้อมลากอ้อมปาวัดลากลากอ้อมข้างนอกแลนสุขันบ่ไหวดอกลากลากอ้อมไปบ่ต้องแลนสุขัน
สวยมากเขาจัดสวยมาก
ลากอ้อมวงนอกไปรถแห่ไปแลนอ้อมรถแห่แลนไปพุ่น
ยูทูบสุดหล่อ
ไม่แหละเอานี้ ทุกวันดีคู่ก่อน
สวัสดีครับตัวเองเป็นไงบ้างหายไข้ยัง
ดีขึ้นครับ
อืม เออหน้าเหลืองหมดเลย หน้าเหลืองหมดแล้ว
หน้าเลี้ยง
หน้าเหลืองหน่อยเราบ่เราบ่สบายเราบ่ได้นอนหลายขึ้น ตอนนี้ทีมงานของเราก็กำลัง เริ่มรวมตัวกัน เรียกยายหน่อย เรียกยายหน่อย ต้องเรียกยาย
ใส่กระโปรง
ต้องเรียกยาย
เพราะว่าเป็นยายไง
ต้องเรียกยาย
จะเปิดกับยายแรงยายไรแล้วเปิดกับยายไร
ป้าเตรียมตัวไปร่วมไป
กระโปรงเลยได้ละแพง ตอนนี้เข้าไปถวายเพลหน่อย
เอาของคุณชัยวิชิตจันคูณแปดสองหกห้าหนึ่งแปดอันนี้เป็นทีมไหนครับเป็นทีมไหน วงหนึ่งหรือวงสองครับบอกด้วย ปากเปียโนมาก วงไหนครับ
ไปไป
ถวายเพล
มาเอามาปิดทีไป
เอาเข้าไปถวายเพล
ไปไป
พิธีวันนี้อลังการมาก เลยนะครับจัดเสร็จ
เอาเอาเอาวัดวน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 ใส่พวกใส่พวกมันใส่ลงไปข้างล่างฟัง
พระเอก พระเอก
เออ ก็ก็ก็ทั้งหมดที่
ลาสิไปถวายเพลพี่น้อง
ก็ซื้อออก เสียบเข้าไป เสียบต่อลงไปเลยมันเปลี่ยนสู่พวก
ลูกสาวจะไปถวายเพลพี่น้อง